สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้ามากินข้าวนำกันจ้ามื้อนี้เพชรนึ่งปลาแล้วเพชรก็ตำแจ่ว ใส่ปลาร้าตำแจ่วพริกดิบ แล้วก็ส้มผักจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า
กินไหม
มาเด้อจ้าพี่น้อง เอิ้นป้าๆมากินข้าวเร็วๆทุจ้านี่แมจ้านี่แมจ้า
กินไหม จ้าใช่ไหม มันสิฆ่าข้อดิน
จ้านี่แมจ้าป้าๆน้าๆนี่แม
สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวนำเน่ๆครับผม เน่ๆกินข้าวต้มไปแล้ว กินข้าวต้ม
จ้า
จ้าโอ้ยบ่เห็นเอ้าจ้าไหม
จ้าจ้า
จ้าจ้าไหมเร็ว
ปุ่นอยู่ไส จ้าป้าๆน้าๆมากินข้าวนำกันจ้า
มันสิฆ่าข้อดิ จ้า
อย่าไปอมเขาเลิกปานนั้น
นึ่งปลาพี่น้อง
อยู่
ไข่
มึงไม่เอาไข่ให้พ่อเอาออกจากมันแม่ที่เอาไข่ให้มัน
นึ่งปลาตำแจ่ว ตอนปลาแดกมึงเด้อ คือ ปลาคอเนื้อหลายไป แซ่บขนาดพี่น้อง ผักลวก ผักหนึ่งบ่แม่นผักลวก มามา มันจะฆ่าข้อเหรอ
กินไข่
กินไข่เหรอ
กินคำน้อยๆก็ได้ดอก มาจ้าพี่น้อง
ยืน
อย่ายืนยืนเฮ็ดหยัง
ยืน
ทุจ้าป้าๆน้าๆแล้วติ ให้
ให้
พี่หน่วยใหญ่ๆพี่ให้มันจั่งสิ บ่หลุด
ทอดผักปัง เอาเนี่ยปลาป่ะเนี่ย
เอาใส่ให้เพิ่นโลด
เอา มีกลางบ่ เอา นึ่งปลาตำแจ่วแซ่บตัวพี่น้อง นี่ก็ต้มแล้วนี่เนี่ย
ไม่เป็นไรเอาใหม่ เอาข้าวไหม เผ็ด
เผ็ดหยัง อืม
นี่ไงนี่ไง
อืม เอา แก้มมัน
ไว้ละ
แก้มเอาแซ่บ แก้ม กินปลาหน่อย
กินปลาได้หลายลูก โอ้ย ยังคือต้วยไปจั่งซั้น เอาข้าวให้น้องกินแหน่เด้อ น้องบ่ได้กินข้าวเด้อ
ตอนปลาแดกนะพี่น้อง มาสีก มาสีกนำกัน
ข้อยเอาปลาแดกโหน่งเนี่ยใส่ แดงจึ่งขึง งามแท้
เสียดาย ฮะ เนื้อมัน เอา ตุ้ย โอ้ย คำเขาก็ได้ จักเป็นจั่งใดบ่ มันหิวข้าวพี่น้อง
ตาหน่อยแล้วแน่นท้องอีกแล้ว
คุยกับเนื้อปลาร้า ครับ
ครบรอบ
เป็นกรดไหลย้อนไหมพี่น้อง มันสิแน่น มันสิจุก บ่หิวข้าวเลย คือยังมันอิ่มตลอดเวลา
ไปโน่นไปลูก ไปโน่นไปลูกไป ให้แม่เอาลงไป ไปไหมคะ ไป
นี่เด้ เนี่ยปลา
เจ้าก็เฮ็ดบาปข้อยเนาะ นี่
เป็น โอ้เนื้อปลาแม่
ไปลูกไป
เกิดเหตุฉุกเฉินนิดนึงพี่น้อง ไปพูดเหรอ ไปแล้ว คัดก่อนพี่น้อง ไปทำธุระก่อน หนาวหนาวอุ้ยหนาวว่ะ หนาวหนาว หนาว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 มากินไข่ลูกกินไข่จ้ากินไข่กินไข่หนาว อีหลาหนาว
มาหาแม่มาหาแม่
หนาวหนาว หนาว โอเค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 จ้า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 เนี่ยเนี่ย หนาว
เอาแต่ใจด้วยนี่
หนาว อีหลาหนาวบ่ หนาวนี่นี่หนาว อุ้ย มาล้างก้นนี่กันหนาวเนาะ หนาวนี่หนาว
เพิ่นอยากอ้อนพ่อเพิ่น
อุ่นหรือบ่ อุ่นหรือบ่ลูก อุ่นไป อุ่นไป อุ่นแล้ว นี่อุ่นแล้ว
อ้อนพ่อจ๋า
นี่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 มึง เนี่ย action ไปนะ เนี่ย
หิวนอนที่ไหนพูดเดี๋ยวข่อยสิเอานอนแล้วเฮ้ย
กินนมบ่ ป๊าดกินหลายอย่างเลยลูกไป ครับ
จากนั้นเมื่อคืนกินนม ก่อนที่เขานอนนะเพิ่นต้องกินนมเปรี้ยวกล่องหนึงเมื่อคืนกินสองพ่อพี่น้อง
นั่งลง นั่งนั่งกินนม
เพิ่งกินเขาเพิ่งกิน
ครับ ครับ คำเขาปั่นไว้ ครับ จ้าจ้า
จ้า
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 แมมอีหลาแมมเลย
แซ่บบ่ แซ่บบ่ เจ็บใจเจ็บใจ
โอ้ย ตอนประเดียกแค่ว่าจำจนหลุดเข้าไป มากินตัวพี่น้อง เบ๋จ้าเบ๋ มันมีน้ำมันบ่เบ๋เด้ มันมีน้ำอยู่ หืม
ลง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 
ลงบ่ลง อึ๊บ
ไป เล่นน้ำขาวเด้อ
เสียน้ำน้อง เสียน้ำน้อง
ขาวละ
ก็ขอกินแล้วเมื่อกี้
อ๋อ
ปลาทู ตัวหนึ่ง แบ่งเครื่องกัน
แต่เดี๋ยวตัว <laughs> มันทุกตัวนึงแบ่งครึ่งกัน เดี๋ยวจะเอาก้างให้
ไม่ค่อยกินข้าวหรอก
เพิ่นมักกินขนมมันนั่นเด้เฮ้ย
ย่ำสวย
ขนมโฮมมีน
ย่ำสวยยังให้กินอีก
นี่ป้อนกินเอากินเอาอยู่ สองตัวเลย เดี๋ยวแม่เข้าไปในบ้านแม่ซื้อมาให้
นั่งกันนั่ง
อ๋อ อืม จ้า กินผักปะ มันสิตกลูก โอ้ย
ดำไปใส่ปะ
ดำนอนอยู่พุ่น
อยู่ใส่ อ๋อนี่เด้
ข้างนั้น ปลาค่อนึ่งมันแซ่บเด้อพี่น้อง อิหยังก็ที่เขาเฮ็ด
ลูก
แปะซะบ่พ่อ
เออแปะซะ แกงส้มหมดแล้ว ต้องซื้อ กระทะเป็นนั่นนะเป็นรูปปลามาใส่
อืม
มันยังกินร้อนๆ
สดดิ
เฮ็ดน้ำแกงเฮ็ดแกงส้มก่อน เอากระเฉดลง อันนี้ก็ ทอดก่อน บังจังคืออย่างหนึ่งนี่แหละทอด ปลาสดๆหวานดีเนาะ แล้วนี่
ไฟแห้งๆสิ น้ำมันร้อนๆ
ห่วยข่อยคือเป็นหนาวๆว่ะ
กินข้าวแล้วหนาวติ
กินน้ำเย็นบ่ เอาเจ้าหนึ่งปลาใส่หวดบ่
อืม
ติ เอาปูมาให้แม่ก่อน สินอน
เดี๋ยวสิเอานี่นอนเพิ่นตื่นแต่ดึกพี่น้องเพิ่นตื่นแต่ตี 4ตี 5ตลอดเลยเพราะว่าเพชรพาเพิ่นนอนตะเวน 6:30 6 โมงนี่เพชรก็พาเขาเข้าห้องนอนแล้ว แล้วยามมื้อเช้าเพิ่นก็สินอนแต่เช้า9 โมง9 โมงครึ่งสิเพิ่นสินอนแล้ว
จ้า
อืมจ้าจ้าป้าๆน้า
นอนใส่
ๆจ้า
นอนใส่ นอนนี่บ่
อืม
นอน
นอน ยิ้มหวานให้ป้าๆน้าๆได้ไหมยิ้มหวานยิ้มหวาน ส่งจูบ บ๊ายบาย ส่งจูบ ทุจ้าพร้อมทุจ้าพร้อม ส่งจูบก่อนส่งจูบ <laughs> ไปก่อนจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า